ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์คอนเซปต์ใหม่ นั่นก็คือ Hornet ปี 2022 โดย Honda มีการระบุอย่างชัดเจนว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กับ Sport Naked Middle Class หรือว่าขนาดกลางในแบบ Ultra Modern Design ซึ่งก็หมายถึงรูปแบบที่มีความทันสมัยแบบขีดสุด ให้ความแหลมคมโฉบเฉี่ยวก้าวร้าว ซึ่งจะแตกต่างจาก CB 650R Neo Sport Cafe อย่างชัดเจน นอกจากนี้แล้ว Honda ยังระบุถึงเครื่องยนต์ที่มีอัตราเร่งจัดจ้าน High Revving Engine Character ซึ่งจะมีบุคลิกที่แตกต่างจากเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc ที่มีบรรจุไว้ใน CBR 650R และ CB 650R รุ่นปัจจุบันนี้ หลายคนคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า CB 600F Hornet เริ่มเปิดตัวครั้งแรกในปี 1998 วางจำหน่ายทั้งในยุโรป อเมริกา และบราซิล จนมาถึงรุ่นสุดท้ายปี 2011 ที่ขายต่อเนื่องมาถึงปี 2013 กับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 599 ซีซี พื้นฐานของ CBR 600 RR ให้พลังสูงสุด 103.28 แรงม้า ก่อนที่ Honda จะยกเลิกการผลิตไปอย่างน่าเสียดาย แล้วแทนที่ด้วย CBR 650F และ CB 650F ที่มาเริ่มต้นรหัสใหม่กับฐานผลิตที่เมืองไทยของเรา ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของ Big Bike 4 สูบเรียงที่ผลิตในเมืองไทยส่งไปขายทั่วโลก และวันนี้ Hornet รุ่นใหม่กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร โอกาสหน้าเราจะมาติดตามกันต่อไปครับ